สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาวก็จะพามาทำแกงหน่อไม้ส้มนะคะ วันนี้ ส่วนประกอบหลักของเราก็คือปลายอนด้วยจ้า แล้วก็มีนี่ด้วยจ้าหน่อไม้ส้มของเรา วันนี้เราก็ได้ปลายอนมาแล้วจ้า เราก็มาล้างน้ำนะคะ ด้านหลังของเราเป็นน้ำนะคะ นี่เขาเรียกว่าปลายอนด้วยจ้าปลายอนน้ำโขงเฮามื้อนี้หั่นเนาะเฮาก็ได้หน่อไม้ส้มนะหน่อไม้ส้มเฮาล้างก่อนเด้อจ้ามื้อนี้หั่น อันนี้เฮาก็เตรียมโคกมาเด้อจ้ามื้อนี้ นี่ของเฮามีตะไคร้พริกสดใบมะกรูดเด้อจ้าถ้าบ่มีหอมแดงก็ใส่รากหอมหอมรวมเด้อจ้ามีหอมชีไทยเด้อจ้ากับหอมบัวหากมันเฮากับมาตำเด้อจ้าบัดนี้หั่น เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการตำกันเด้อจ้า จ้า แล้วก็เตรียมครกเตรียมสากมานะคะ นี่เราก็อันดับแรกก็ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนนะคะอันนี้สาไว้ก่อนนะคะ ตะไคร้พริกนะคะ กะประมาณเอานะคะ ลงไปหมดเลยนะคะตำนะคะ ที่จริงก็ใส่หอมแดงด้วยจ้า ในมือนี่หอมแดงเบิดจ้าก็เลยซื้อหอมสดมาใส่เห็นอยู่บ่เนาะมาจ้าบัดนี้เฮากะเตรียมแก๊สมาแล้วจ้า แป๊บบิ๊กๆเด้อจ้า ติดไฟบัดทีนี่เนาะเฮาใส่น้ำมันเด้อโอ้เอาเจาะเด้อค่ะน้ำมันพอได้แล้วเฮากะที่เฮาเตรียมไว้แล้วเด้อจ้า อันนี้กะที่ตำแล้วเฮากะเอามาคั่วแบบที่นี้ คั่วใส่น้ำมันหน่อยนึงเด้อจ้า หอม ก็ได้แล้ว เพื่อบ่ให้จางนะจ้า เฮาใส่น้ำปลา น้ำ ใส่หลาย นะ เดือดหรือบ่เดือดก็ได้เด้อจ้า บัดนี้เฮาก็ใส่หน่อไม้ส้มที่เฮาล้างไว้แล้วเด้อจ้า มีสองแบบหน่อไม้จ้า นี่ เฮาได้พอหม้อเด้อค่ะ บ่ได้แกงหลาย เดี๋ยวรอมันเดือดบัดนี้ นี่เฮาก็ปิดฝาหม้อไว้ จ้า มาเลยเด้อจ้า บัดนี้ระหว่างที่เฮาให้น้ำมันเดือดเนาะ เฮาก็ปิดฝาไว้เด้อจ้า เนี่ย เฮาก็ลองมาคนเบิ่งก็ได้ มันเดือดแล้ว มันเดือดแล้ว ทีนี้ก็ไอ้หน่อไม้ดองเนาะ หน่อไม้ส้มของเฮามันก็สุกแล้วเด้อจ้า เฮาก็ใส่ผงชูรส เกลือ แล้วก็น้ำปลานิดนึงเด้อจ้า ใส่เข้าไปอีกนะคะ ทีนี้พอน้ำมันเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาย้อนเด้อจ้า ปลาน้ำโขงจ้า ใส่เข้าไปจ้า แล้วก็ปิดฝาอีกรอบนึง ประมาณ 2 นาทีนะคะ เนี่ยไม่ต้องไปคนนะคะ มันจะคาวนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ทีนี้ ปิดฝาไว้แล้วนะคะ ระหว่างที่รอเราไม่มีฝานะ ฝาอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ล้างครกล้างอะไรรอนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ผักกัน ค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ปลาของเราพอมันเดือดนิดนึงนะคะ 1 นาทีก็ได้นะคะ เพราะมันปลาเนื้ออ่อนอยู่แล้วนะคะ ปลายอนด้วยจ้ะ ก็สุกเร็วนะคะ เราไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เราก็ชิมดูนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักนะคะ ผักของเรานะคะ ก็มีผักอีตู่ด้วยจ้ะ ชิมดูนะคะ เราใช้ช้อนมาชิมดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าอร่อยแล้วก็โอเคนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปแล้วก็ปิดฝา ยกลงได้เลยนะคะ นี่นะคะ ของเราปลาเราสุกแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปจ้ะ ใส่หมดเลย ผักหอมๆ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาตักกันนะคะ ต่อไป ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เปรี้ยวเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยจ้ะไม่งั้นเราก็ใส่มะขามใบมะขามนี่แหละค่ะลงไป ใบมะขามสดๆใบมะขามอ่อนลงไปก็ได้นะคะ เราไม่มี มะขามเปียกด้วยจ้ะแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ มาแล้วจ้าฮักก็เตรียมถ้วยมาเด้อจ้าบัดนี้ค่ะเตรียมถ้วยมา นี่นะคะ ตักนะคะโอ้ย พอถ้วยนะคะ เราแกงพอถ้วยพอหม้อพอนะคะ เดี๋ยวสิ เปรี้ยวนะคะเปรี้ยว เปรี้ยวของใบมะขามอ่อนนะคะ แกงหน่อไม้ส้มเด้อจ้า เอาหมดนี่ละค่ะ นะคะ เชิบ เสร็จแล้วแกงหน่อไม้ส้มจ้า แกงปลาหน่อไม้ส้มปลายอนเด้อจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ